เดี๋ยวเราจะลองมา ทดสอบระบบ I-Manee ดูนะครับว่า สามารถที่จะสนทนากับเราในเรื่อง ที่มีความซับซ้อนหรือว่า มีเนื้อหาสาระที่เป็นระบบนะครับวันนี้เราจะทดสอบการพูดคุยกับ I-Manee เรื่องสังคหวัตถุสี่นะครับซึ่งเป็นหลักธรรมที่สำคัญ เดี๋ยวเรามาคุยกับมานีดูเลยนะครับ สวัสดีครับ เราก็จะพบว่ามานีตอบมา
สบายดีไหมคะ
อยากรู้เรื่องสังคหวัตถุสี่ จะเห็นว่ามานีตอบมา
สังคหวัตถุสี่หมายถึงหลักธรรมที่เป็นข้อคิดหรือแนวทางที่ดี คือเป็นความเชื่อที่ดีหรือเป็นหลักการสำคัญที่ มีอยู่สี่ประการที่คุณทราบไหมว่าประการที่หนึ่งคืออะไร
ไม่แน่ใจ ไม่รู้ จะสังเกตว่าประการที่หนึ่งเนี่ย เรา
ประการแรกคือทานค่ะการให้ทานคือการให้การเสียสละการแบ่งปันเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นช่วยปลูกฝังให้เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวแบ่งปันไปแล้วประการที่สองคืออะไร
เวลาผมตอบว่าไม่ทราบหรือไม่รู้ I-Manee ก็จะ
ประการที่สองคือการมีปิยวาจาหมายถึงการพูดจาด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานจริงใจไม่พูดหยาบคายว่าร้ายพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นการพูดดีต่อคนประการที่
ปิยวาจาใช่ไหม เราก็จะพูดว่า
ประการที่สามคืออัตถจริยาหมายถึงการสงเคราะห์ทุกชนิดหรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น
แล้วประการที่สี่ล่ะครับ
ประการที่สี่คือสมณตาคือการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอหรือมีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลาย คุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้เราเป็นคนมีจิตใจหนักแน่นไม่โลเลรวมทั้งยังเป็นการสร้างความยุโยงและแก่ผู้อื่นอีกด้วย
ดีจังเลย ทีนี้เราก็จะพบว่า I-Manee ก็จะคุยกับเราเพิ่มเติม
เมื่อคุณได้เรียนรู้เรื่องสังคหวัตถุสี่ประการแล้ว อย่าลืมลงมือทำนะคะพร้อมหรือยังคะที่จะเข้าสู่การทดสอบความรู้
นี่จะเป็นการนำเข้าสู่การทดสอบความรู้นะครับ ก็คือหลังจากที่ได้เรียนรู้ หลักการ แล้วก็เรียนรู้ว่าสังคหวัตถุสี่คืออะไร มีประกอบด้วยอะไรบ้าง มีความหมายอย่างไร ขั้นตอนต่อไปคือการเขาเรียกว่าการทดสอบความรู้ พร้อม เมื่อเราบอกว่าพร้อม ระบบก็จะให้เราบอกชื่อ
โปรดบอกชื่อของคุณด้วยคะ
สมชาย
การพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ ไม่พูดแบบคนบ้าร้าย พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม คือสังคหวัตถุพูดได้มาก
พูดจา อย่างเช่นถ้าเราตอบที่ถูกก็คือปิยวาจา
คุณตอบว่าปิยวาจาคำตอบที่ถูกต้องคือปิยวาจาคำถามต่อมา การให้การเสียสละจัดเป็นสังคหวัตถุสี่ข้อใด
อย่างเช่นถ้าเราตอบไปผิดอย่างเช่น สมานัตตตา สังเกตไหมครับว่าผมไม่ได้พิมพ์นะครับ ผมใช้การพูดนะ ระบบเนี่ยมีความ พิเศษมากตรงที่สามารถที่จะ รับรู้แล้วก็พิมพ์ออกมาตามที่เราพูดได้นะครับ ซึ่งอาจจะเหมาะกับ ผู้ที่มีความ พิการแล้วต้องการที่จะเรียนรู้ธรรมะนะก็จะเหมาะสำหรับ กลุ่มคน ที่มีความต้องการพิเศษด้วยนะครับ
คุณตอบว่าเครื่องหมายดอลลาร์แอนด์ออริจินัลคำตอบที่ถูกคือทานข้อต่อมาการสงเคราะห์ทบทวนหรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นคือหลักธรรมสังคหวัตถุสี่ในข้อใด
อัตถจริยา
คุณตอบว่าอัตจริยาของสงฆ์ การสงเคราะห์ทบทวนหรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นอยู่ในสังคหวัตถุสี่ในหัวข้ออัตจริยา การเป็นผู้มีความสม่ำเสมอหรือมีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่า
ทาน ถ้าเราตอบไม่ถูก เราก็จะพบว่า
คุณตอบว่าทานคำตอบที่ถูกคือสมานตา
อ๋อ เหรอ
คุณสมชายทำได้ดีมากอย่าลืมทบทวนเนื้อหาบ่อยๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ครับ เเราจะพบว่า ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงประการสุดท้ายเนี่ย I-Manee ก็สามารถพูดคุยกับ เราในเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนอย่างเช่นเรื่องสังคหวัตถุสี่ จะพบว่า ระบบ แชทบอทหรือระบบการสนทนาตอบโต้อัตโนมัตินะเป็นแนวทางหนึ่งในการ เสริมการเรียนรู้ในห้องเรียนและก็การ ที่จะช่วยให้ผู้เรียนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ สามารถที่จะทบทวนเนื้อหาและเรียนรู้ได้โดย ใช้ระบบอัตโนมัตินี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม Janpha Thadphoothon แล้วก็แชทบอท ที่ชื่อว่า I-Manee นะครับ ขอบคุณครับ